สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำหน่อไม้นะคะ เอาไปแกงนะคะ ต้มจืดนะคะ ต้มจืดไก่นะคะ ไก่กับหมูนะคะสองชนิดนะคะ แล้วเราก็ทำงานไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะดูคอมเมนต์ของเอ่อดูคลิปนะคะแต่ละคนนะคะ ค่ะนี่ค่ะเครื่อง ค่ะ เราดูคลิปแต่ละคนนะคะ อยู่ในนี้นะ ค่ะ ก็ดูไปด้วยทำไปด้วยเนาะแล้วก็มาปอกมาปอกกันเลยจ้านะคะ มาปอกค่ะ นี่นะคะ ทำไปด้วยดูคลิปไปด้วยจ้า ไม่ต้องให้เสียเวลา แล้วเราก็ปอกตรงนี้นะคะ ว่าเราจะปอกยังไงเราก็ปอกมาแบบนี้ ที่จริงไม่ค่อยได้ซื้อหรอกนะคะเอ นี่แหละค่ะ ไม่ค่อยได้ซื้อหรอก วันนี้เข้าเข้าไปดูคลิปนะคะ คลิปเกี่ยวกับธรรมะนะ นะคะ เพื่อนๆทำบุญอยู่นะคะ แล้วเราก็ออกความคิดเห็นให้แบบนี้แหละค่ะ ไปแต่ละคนแต่ละคนนะ เขาเข้ามาดูเราก็ไปดูไปชมคลิปแต่ชมให้จบนี่แหละค่ะ ชมให้จบนะคะ เดี๋ยวจะลบตรงนี้ออกก่อนนะทำงานไปด้วย เราลงคลิปของเราไปด้วยนะคะ ปั๊บ นะคะ เดี๋ยวเราก็ ฟังจบแล้วเราก็ นะคะ นี่ นะคะ นี่เราก็ไปติดตามนะคะ นี่เราถูกใจ เอาเลยค่ะเดี๋ยวขอ ขอให้กำลังใจนะคะ อันนี้นะคะ เราก็ เราก็ดูคลิปเพื่อนจบแล้วใช่ไหมเราก็นี่เลยกดนะ กดไปเลยให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจแล้วเราก็ดูต่อมานะคะ เราอยากจะเข้าไปชมคลิปอะไรบ้างเราก็เข้าไปชม นะคะอันนี้ คลิป เราก็ชมดูก่อนนะคะ ว่าคลิปเป็นยังไงบ้าง ค่ะอันนี้เราก็นี้ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยให้กำลังใจ นี่นะคะ อ่านะคะก็มาปอกไอ้นี่ต่อนะคะ มาปอกต่อจ้า ว่าจะสำเร็จไหมเนี่ย วันนี้ทำการปอก อ่าปอกหน่อไม้ ดิบนะคะเอาไปต้ม เราก็ปอกไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะเอาแบบนี้แล้วกัน ง่ายๆ นี่เลย เราก็ปอกเปลือกออก ปอกเปลือกออกนะคะ เราจะไปต้มนะคะ จะไปต้มนะคะ แล้วก็โปรดนี้น้ำส้มจะทำแบบนี้แหละค่ะแล้วเราก็ไปล้างเกลือ ล้างเกลือแล้วเราก็ต้มน้ำสองน้ำ ให้ความที่แบบว่าขวาดๆนะคะออก นะคะ นี่ แกะออกเลยจ้า มา เราจะปอกนี้แหละค่ะ กินเนื้อหน่อย เอาเปลือกออกให้หมดค่ะ ปอกไปแบบนี้เลยจ้ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่หม้ออันนี้นะคะ เอาไปต้ม ต้มแล้วก็จะต้มจืดนะคะ เราก็ปอกให้เกลี้ยงก่อน เปลือกเขานะคะต้องปอกเปลือกเขานะคะไม่งั้นมันแข็ง ทำงานไปด้วยนะคะดูที่ตรงใกล้ๆนี้นะคะ อันนี้ก็ดูคลิปเพื่อนๆไปนะ เราก็เข้าคลิปเราก็ดูคลิป นี่นะคะ เนี่ยจะดูแต่ละคนที่เข้ามาหาเรานะคะเข้ามาก็คนนึงก็สิบนาทีแต่คนนี้จะดูนาทีที่เขาเข้านะคะ นาทีก็ของคนนี้แค่หกนาทีนะคะหกนาที เพราะว่า เขายังไม่ได้ผ่านนะคะเขาก็ คลิปเขาก็สั้นหน่อย ปาปอกนี้เลยค่ะแล้วต้มแล้วเขาก็จะ ใจนั่นดีนะคะ อืม เดี๋ยวเราไปต้ม เขาบอกว่าหน่อไม้อ่อนอ่อนอ่อนก็เมื่อไหร่ ใบนี้ยี่สิบบาท ก็ไม่อ่อนเนาะ แต่ที่ไหนกรุงเทพก็ซื้อได้แค่นี้แหละค่ะ ไม่ได้ออกมันเป็นแบบรถเขาเอามาขาย รถมาขาย หั่นบางๆ แต่หน่อยนี่อาจจะต้องต้ม อืม จะได้เยอะไหม อันไหนที่มันเสียเราก็จะทิ้งไปนะคะ ทิ้งไปนะคะอันนี้เราจะเอาตรงนี้ไว้นะคะที่เราปอกตรงนี้เนี่ยค่ะเราจะเอาไว้นะคะ ปอกไปไหนก็แล้วแต่ แล้วแต่ที่เราจะปอกนะคะ ปอกให้ พอดีพอดีอย่าหนามาก ใช้ถาดรองเอาไว้นะคะ นี่ค่ะเอาให้เนื้อบางๆแบบนี้ นะคะ หมูนี่เข้าคลิปยากนะคะของน้าส้มเข้าสามสี่ครั้งถึงจะเข้าไปเข้าคลิปถึงจะเข้าผ่านเข้าแล้วลบนะคะเข้าแล้วลบอ่าเสียงไม่ออกเข้าแล้วลบวันนี้ ครั้งที่ห้าถึงจะผ่าน เข้ายากมากเลย คลิปมีแต่ท้อในการเข้า ผัดบางๆนะคะ เอาไปต้มให้เปื่อยนะคะนี่หั่นเอาไว้นะคะว่าเราจะไปต้มนะคะ อันนี้นะคะขออนุญาตนะคะจะเข้าไปได้หกนาทีแล้วนะคะเขาก็ คลิปจะจบแล้วนะคะ คลิปจะจบแล้วเราจะดูเส้นแดงตรงนี้นะคะเนี่ยเห็นเส้นแดงนะคะเส้นแดงตรงนี้นะคะ เนี่ยถ้าเราดูจบคลิปเพื่อนจบนะเส้นแดงก็จะถึงตรงนี้นะคะ เนี่ยเราไม่ไม่ได้เปิดเสียงเขานะคะเพราะว่า นี่ค่ะ แล้วเราก็เข้าไปคอมเมนต์นะคะ แดงที่กดไม่ได้แล้วค่ะมันแบบไม่ผ่าน เราฟังเขาอยู่ว่าเขาพูดอะไรนะเราก็เข้าไปนะคะ เข้ามาชมเขามามามาดูคลิปเขาต้องดูให้จบนะคะ ก็พิมพ์ไปนะคะ จบแล้วนะคะ คลิปจบแล้วเราก็ นี่ไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่เราก็ทำได้หนึ่งคนแล้วนะคะทำทำคลิปนี้นะคะคลิปนี้ก็ออกไปด้วยนะคะ เราก็เล่นคลิปของเพื่อนไปด้วยนะคะ อันนี้คืองาน งานประจำนะคะทำไปทำกับข้าวไปด้วยนะคะก็หาเวลาที่เหลือนี่นะคะอันนี้มันเสียนะถ้าเสียแบบนี้เนี่ยเห็นไหมซื้อมาของมันก็ต้องเสียแบบเนี้ย ของเสีย นี่นะคะ เราก็เอาออก เอาออกแล้วเราก็ดิหั่นนี่นะคะ ลูกนี่หนาไปนะคะเอาบางๆหน่อย คลิปหน่อไม้นะจ้า หน่อไม้นี่เราจะเอาไปต้มนะคะ จะไปต้ม ค่ะไปล้างนะคะล้างเกลือด้วย นี่นะคะ นี่ค่ะ ทำงานไปด้วยนะคะ หั่นบางๆ จ้าทำทำทำ ไปได้เลยจ้า นี่นะครับ นี่ค่ะเห็นไหมคะแล้วก็ทำงานไปด้วยแล้วก็พอปอกนี่นะคะ ปอกนี่เลยเรียบร้อยเลยนะคะแล้วเราก็ทำงานนี่นะคะดูคลิปเพื่อนๆนะคะ ค่ะดูคลิปเพื่อนๆจนจบนะคะจบเลยจ้า นี่นะคะแล้วก็ตอบคอมเมนต์เขานะแต่ละคนนะ ไม่ต้องเสียเวลานะคะน้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะไปทำนะคะเดี๋ยวตอนทำก็จะทำให้ดูนะคะอันนี้ขอจบก่อนนะคะด้วยหน่อไม้ดิบนะคะเอาไปต้มนะคะรอต้มรอกินนะคะไปแล้วนะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้าส้มนะคะบ๊ายบายไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปคือการต้มนะคะเราจะต้มมาให้ดูนะคะค่ะบ๊ายบายจ้า